กดไป กดไป พอพอ <laughs> เอาชูเหนือหัวมาตรงที่นายขุดเมื่อกี้ แล้วก็ปล่อยลง
ปล่อยลง นะ
ชูปล่อย
ปล่อย
อุ้ย มันกระจายอย่างเงี้ย เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ย
แหลกเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่างงี้ใช้ไม่ได้เนี่ยมันแข็งแรงเอาใหม่เอาไอ้ก้อนหนึ่ง
เอ้าทำไมเป็นอย่างงี้วะ
เออเอาใหม่ เอาใหม่
อ๋อมันต้องไม่กระจาย
เออมันอย่างมากก็สี่
มันไม่น่าจะกระจายผมก็คิดว่ามันจะแข็ง
อย่างมากมันก็ต้อง4-5 ก้อนอ่ะ
อะไรวะ
อันนี้มันกระจายอย่างเงี้ยไม่แข็งแรงเนี่ยเอาใหม่เอา
นะ
เออ อย่างนี้ได้เนี่ย คืออย่างนี้โอเค
แสดงว่าอันนี้แกบน้อย ที่เห็น
ตึ้ม ฮึบ ฮึบ
เออ
เออมันต้องอย่างเงี้ย
นี่แข็งเลยเพราะว่าฟางมีฟางเลย
เออมันมีฟางด้วยใช่ไหม
ใช่มีฟางเนี่ย
นี่แสดงว่าถ้ามีฟางนี่คือจะแข็งแรงมาก เอาอีกทีดิเอาอีกทีดิอ่ะเบิ้ลเลยอ่ะ
ก้อนเดียวนะ
อ่ะ
เห็นความแตกต่าง
อ่ะ แต่มันแบบกระแทกสองทีแล้วไงใช่ไหม
สองที ใช่
แต่มันก็ยังโอเคอยู่นะ
โอเค
เนี่ยมันก็ยังเนี่ย
มันจับตัวกันแน่นเลยเนี่ย
เนี่ย
มันเหมือนกับว่าเส้นไอ้แบบเส้นโครงเหล็ก
มันมีเส้นใยยึดกัน
เส้นใย มันเป็นฟางสับ
เพราะฉะนั้นถ้าใส่ฟางเนี่ยจะแข็งแรงมากขึ้นเยอะเลยทีเดียว
ฟางสับ 5 4 3 2
ตึ้ม กระจายเลยว่ะ
ยังไงก็เป็นดินนะเนาะ
จะถือว่าโอเคพอได้อยู่นะอ่ะอีกก้อน ทุ่มทิ้งกันหมดเลย กว่าจะปั้นได้ เอาพร้อม ตุ้มเฮ้ย ไม่เป็นไรเหรอ เนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามันมีฟางนะมันจะแข็งแรง
ส่วนใหญ่จะแข็ง เหมือนเป็นเส้นเลย
เนี่ยถ้ามีฟางเนี่ยจะแข็งแรงไงดูฟาง
คือ อันนี้มีถ้าเกิด
หลังบ้านสีเขียวสวัสดีค่ะ